โอเคครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ปกครองแล้วก็น้องๆชาวเชตาทุกๆคนครับ โอเคครับ พอดีจากอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมพี่ต้องก็ได้มีโอกาสดูภาพยนตร์เรื่อง 4 King 2 โอ้โห เล่นดีกันทั้งนั้นเลยครับ แล้วเราก็ชอบอยู่คนหนึ่งครับที่ว่าแบบโหเล่นได้ดีมากเลย เล่นได้แบบเหี้ยมอะครับเหี้ยมได้ใจจริงๆนะครับ คนนี้ครับ ซึ่ง ก็คือเพิ่งมารู้ว่าเขาคือพี่บิ๊กนะครับพี่บิ๊ก D GERRADE นั่นเองเราก็แบบโอ้โหเพิ่งเข้าใจว่า เออเว้ยเขาร้องเพลงเก่งแต่งเพลงเพราะแล้วก็ยังเล่นหนังได้ดีอีกเราก็เลยรู้สึกว่าเออเฮ้ยคนนี้เจ๋งดีนะอะไรเงี้ยซึ่งแบบลุคก็อาจจะไม่ได้แบบโอ้โหให้ขนาดนั้นนะแต่คือเล่นได้ดีมากสุดยอดขอยกนิ้วให้ เราก็เลย อยากจะ cover เพลงเขานิดนึงครับ เพลงเขาก็แบบดังเนอะเพลงรถไฟบนฟ้าซึ่งรู้ว่าเขาแต่งกันเองใช่ไหมพี่ต้องก็เลย ขอเล่นเพลงเนี้ย cover แล้วก็ประกอบ MV ในการ เขาเรียกว่าแกล้งเด็กๆแล้วกันคำว่าแกล้งเด็กๆก็คือว่าอย่างรอบ9โมงใช่ไหมรอบ9โมงวันอาทิตย์ใช่ไหมคือถ้าใครเนี่ยนะทำมาล่วงหน้าใช่แล้วสามารถเคลียร์ได้ก่อน 11โมงใช่ไหมซึ่งพี่ต้องก็ตั้งไว้เลยเอาขอเป็น 10โมง20แล้วกันใครที่เคลียร์ได้ก่อน 10โมง20ไม่ต้องมานั่ง cover เพลงนี้กับพี่ต้อง พี่ต้องก็จะให้เปิดใช่ไหมเปิดแล้วก็ให้อ่านเนื้อแล้วท่องให้ได้ร้องให้ได้อะพูดง่ายๆว่าร้องให้ทันอะถ้าร้องทันกลับได้เลย แต่ถ้าร้องไม่ทันนั่งต่อโอเคไหมครับงั้นเราไปดูกันว่ารอบ10รอบ9โมงใช่ไหมมีใครโดนบ้างเนาะโอเค ไปว่ากันนะโอเค เอาใจช่วยด้วยนะ เราไม่เคยร้องเพลงนี้เลยแล้วเราก็แบบพยายามเต็มที่แล้วอะเนาะโอเคอ่ะลองดูครับ แต่จะบอกว่าอีกนิดนึง มันเหมือนวิชาเล่นเหมือนกันครับ วิชานี้ มันเป็นวิชาที่เราต้องฝึกฝนเนาะเพราะฉะนั้นเหมือนกันครับ เพลงนี้ ท่อนแรปเยอะในระดับหนึ่งเลย ซึ่งแบบถ้าพี่ต้องไม่ฝึก หรือถ้าไม่ได้แบบทำซ้ำๆซ้ำๆไม่มีทางทำได้ แต่คราวนี้จะเป็นยังไง ลองไปฟังเอาแล้วกันนะ โอเค จะพยายามเต็มที่ครับ มาลองดู
หากมีรถไฟบนฟ้า ขบวนหนึ่งวิ่งไปทั่วสุริยา มันก็คงจะดีนะ ไปด้วยกันเถอะที่รัก นั่งที่ดาวอังคารไปหยุดที่ดาวพลูโตหน่อยได้ไหม ที่ข้างๆยังว่างไม่อยากจะไปคนเดียวเปลี่ยวหัวใจ การจะรอเดินทางด้วยที่ไม่มีชมงามเคียงคู่เปรียบดังขึ้นลมที่ไหลทะเลพระจันทร์จะดูวังเวงไปเลยเธ ไร แสงตะวัน แค่มองตาฉันก็สว่าง away จะพาไป Milky Way ที่มีท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาวลิวแวลีเอสและยิบระยับดูเป็นประกายอยู่ไปอาณาเขตที่สุดของจักรวาลมีเส้นทางพิเศษแต่ฉันไม่เคยได้ไปรอไปกับเธอมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นพอร้องบทเพลงเรานั่งครอแค่ทำกันที่ทัศสันตกา ไป ไปด้วยกันไหมไปจากวันที่ดูไร้จุดหมาย Yeah บอกลาความจริงอันโหดร้ายทิ้งความเศร้าที่กอดไว้นานนาน โอ้ ไปเธอไปด้วยกันไหมในโบกีลาดับ first class ถ้าไม่มีเธอไปแล้วใครจะลองลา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  ลาลาลา ไปด้วยกัน ลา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 เธอไม่ต้องกังวลนะที่อย่างนี้ we need no money เพราะว่ารถไฟของฉันขับเคลื่อนไปรับไม่เหมือน Ferrari ฉันเป็นคนเพ้อฝันที่รอพบเธอฝันดีไม่อยากจะฉุดรั้ง For you're my honey ฉันจะคอยพักดีไม่เหมือนกับผู้นั้นที่มันไม่รักดีและอยากขอแค่เพียงสักครั้งเธอเชื่อใจทุกๆคำที่ฉันได้พูดไป ถ้าหากเธอยังไม่ guess please walk away จะพาไป Milky Way ที่มีท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาวลิวแวรีเอสและยิบระยับดูเป็นประกายอยู่ไปอาณาเขตที่สุดของจักรวาลมีเส้นทางพิเศษแต่ฉันไม่เคยได้ไปรอไปกับเธอ มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นพอร้องบทเพลงเรานั้นครอแค่ทำกันที่ทัศแสงตะกาย ไป ไปด้วยกันไหมไปจากวันที่ดูไร้จุดหมาย Yeah บอกลาความจริงอันโหดร้ายทิ้งความเศร้าที่กอดไว้นานนาน ไปเธอไปด้วยกันไหมในโบกีลาดับ first class ถ้าไม่มีเธอไปแล้วใครจะลองลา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  ลาลาลา ไปด้วย กัน